ปวดใจรู้สึกว่าล่องน้ำน้ำเงินสิงห์ปทุมเหลื่อมล้ำนำหน้ามาเล็กน้อย
เหลื่อมล้ำนำหน้ามาเล็กน้อยเรามาดูกันคู่นี้แม่โขงวารีทองมาทองกับสิงห์ปทุมไม่ยอมทนายโชคชัยอ่างแก้วผู้จัดการทีมของสิงห์ปทุมแน่นอนครับในรอบนี้
เอาแล้วเราจะเห็นแม่โขงวาลีทองในหัวตั้งใบแสดงว่า
ยังไม่พร้อม เพราะว่าหัวเรือยังไม่สมันเกินเสมอกัน
นิ่งแล้ว
นิ่งจริงๆซะด้วย
นี่จริงๆเสื้อ
เอาละครับตอนนี้ดูตามสายตาว่า กรรมการบอกว่าถ้าไม่พร้อมยังยกไม่พาอยู่เอาละครับกรรมการยกธงขึ้นเสมอไรแล้ว
ถ้าหัวเรือมันเหลื่อมล้ำกันสักนิดเดียวก็จะไม่ทำการปล่อย
นิ่งทั้งคู่แล้วครับ ใช่
เอาครับสิงห์ปทุมครับนิ่งๆครับใจเย็นๆพอได้ท่าได้ทีตั้งหลักได้โอกาส
กรรมการสั่ง
ออก
ออก
มาแล้ว
ออกมาแล้วครับมาเสียงดิงปืนดังปุ้งเสียงเทวดาสะดุ้งหรือปล่อยเรือทั้งสองลำออกมาแม่โขงวารีทองอยู่ในร่องน้ำแดงโคจรเจกับสิงห์เอ๋ยสิงห์ปทุมจากจังหวัดปทุมธานีเอาละเว้ยน้ำกระจุยกระจายเป็นไอพ่นแล้วครับระยะนี้ปวดใจปวดใจรู้สึกว่าร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ปทุมเหลื่อมล้ำนำหน้ามาเล็กน้อย
เหลื่อมล้ำนำหน้ามาเล็กน้อยเรามาดูกันคู่นี้แม่โขงวารีทองมาทองกับสิงห์ปทุมเรือดีเรือดังจากจังหวัดนครปฐมเลยเรามาดูกันว่าจะมาจมสะก่อนหรือไม่เรามาดูตอนนี้ลอดใต้สะพานแขวนเราจะแทนกันไปถึงตอนนี้เรามาดูกันสิว่ารอบนี้ใครจะโยใครจะไป
ใครจะอยู่ใครจะไปดูตามสายตาว่าล่องน้ำแดงเป็นแม่โขงวาลีทองแม่โขงวาลีทองตอนนี้ทิ้งปทุมสถิงปทุมสถิงนมจะดีได้หรือไม่ได้ตอนนี้ตาโคตาตาโคตาฟ้าจะหนีได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ต้องดูกันต่อไปครับในเมื่อในเมื่อแม่โขงวาลีทองแม่โขงวาลีทองเริ่มจะเหลื่อมล้ำนำมาเหลื่อมล้ำนำมาครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับแม่โขงวาลีทองก็บอกว่า ปล่อยให้ข้าไหลเข้าเส้นใจเถอะนะ แล้วก็ปล่อยให้เรือนั้นไหลเข้าเส้น
เส้น
ชัย
ชัย
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงสีสี
สี
สีแดงครับให้กับแม่โขงวารีทองเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้แม่โข